สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเลี้ยงงัวนำกันครับ บรรยากาศดีๆครับมื้อนี้ บ่ฮ้อนครับ ลมเย็นสบายครับ ครับไปกันเลยครับ ไปเลยไป ไป ไปเร็ว เอาตัวเอาขึ้นละ เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ครับพี่น้องตอนนี้ ผมขึ้นอยู่เทิงหลังงัวครับพี่น้อง เอางัวไปเลี้ยงไปกินหญ้าครับ เอ้ค่อยๆหน่อยตูน เอ้จะรีบไปไหน นี่แหละครับภาพบรรยากาศ คนเลี้ยงงัว แบบบ้านๆครับ ไปนำโชคเดินเร็วๆหน่อย เร็วๆ ไปไปเร็วๆเลยตูนเร็ว เร็วไป นี่แหละครับ เดินดีๆ เดินดีๆ เอาไปกินหญ้าอยู่ริมๆเขาหน้าปังครับพี่น้อง เพราะว่าริมๆเขาหน้าปังหญ้ามันสิหลาย มาท้ายมาเร็ว มามา เร็วเร็ว เร็วเร็ว ไปตูนไป เร็ว เร็วเร็ว มาทางนี้มาทางนี้สายลม นี่แหละครับพี่น้อง งัวเชื่องครับขี่ได้สู้โตครับอยู่ฟาร์มนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเออ มาเร็ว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 ท้าย เร็วเร็ว นี่ก็เป็นอีกฝูงหนึ่งครับ งัวบานย่างมาครับ เดินระวังหน่อยขึ้นกันแทอ่ะระวัง เออระวังอ่า มาเลย ไปลงมาเร็ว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  นี่แหละครับพี่น้อง มาหอดที่ไม้แล้วครับ พ่อเบรกเบรกตู้นะเดี๋ยวลงก่อน เอาเลยเดี๋ยวลงก่อนแล้วชึบเบรกเลย ไปกันอ่า อุ๊บ ไปกินเลยนี่ เร็ว ไปนี่แหละครับงัวผมขี่มา ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้เขาซื้อว่าตูนครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นกระสิเล่มยาไปเรื่อยๆครับ <laughs> ว่า สายตัวไหนไง อ๋อมันขึ้นบ่
มันมีอาการอยู่ว่าวันนี้มันสิขึ้นบ่
อ๋อ
มันใหญ่แซงบ่
เจ้ามาผู้เดียวบ่มื้อนี้
แต่ยังว่าเขาคือไปทางไหนเบิด
ไปทางใดหมดมื้อนี้
อ้วนเขาไปหาพาหลานไปหาหมอหมอ
อ๋ออ๋อเพิ่นบ่ได้ปล่อยมื้อนี้ ตัวตัวไหนขึ้นไง
มันน่ะน้อยๆน่ะมันสิเครื่องบ่มันมีน้ำออกเลยมัน
บ่ตัวตัวมือว่านบ่เฮ้ยจะไหน
เออตัวหมอวัน
อ๋อ
บ่มาก็ไปทางไหนไปทางไหนบ่
นี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้สองคอกประชันกัน เมื่อวานนี่หลายคอกอยู่ครับมื้อนี้มา มาท่านมามา
ยังหน่อยอยู่มันเครื่องบ่ติด
ขอเซิงของผู้ใด
นี่ล่ะเครื่องอยู่นี่
อ๋อแม่นบ่
เออบักหนาดำมันเครื่องเทียนึงแล้วมันบ่ติดมันก็ขึ้นมาอีก ขึ้นนี่ยังก็ยังแห้งๆจังซั่นคือจังบ่ขึ้นแต่ว่ามันก็โค้มเขาก็มัน
มันมันโค้มเขาอยู่บ่มื้อนี้
โค้ม
อ๋อ
บางอันนั้นบ่ไปโดนมันดอกนะบ่ไปโดนมันจะเคลียร์
มันขึ้นแท้อยู่บ่เยอะ
จักเลย
<laughs>
แต่ว่ามันก็บ่ให้เขาเซิงมันดีล่ะ
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจช่อง น้อยๆช่องนี้หน่อยเด้อครับพี่น้อง ทำไมไงถามมันขึ้นคือตัวผู้บ่หัวซ่าเยอะไปไง <laughs> ครับ นี่แหละครับพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มของผมครับ ตอนนี้ก็ผสมไปหลายแม่แล้วครับ สิบยี่สิบแม่แล้วครับพี่น้อง ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าไทยครับ เด้อไทยเด้อครับครับ เดี๋ยวท้ายทับเลยท้าย ทับทับ ทับเลย ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องก็ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ ว่าเลี้ยงงัวแบบใดครับ บ้านเฮา งัวเพิ่นก็เล็มหญ้าไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้อง จนกว่าสิอิ่มพุ่นแหละจั่งสิได้ ไล่กลับคอกครับ ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าตูนครับพี่น้อง งัวที่ผมขี่มาวังหันแล้วครับ ตัวใหญ่ครับสูง ร้อยห้าสิบบวกพุ่นละครับ ร้อยหกสิบพุ่นวะครับตัวนี้ ใหญ่ ขี่ได้เบิดสุโตครับพี่น้อง งัวอยู่นี่ฝึกได้เบิดสุโตครับอยู่ฟาร์มผมครับ ตัวน้อยนี่ก็ชื่อว่าน้ำโชคครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นผลงานลูกซีวายเด้อครับพี่น้อง นี่ครับสองตัวนี่แหละครับตัวนั้นน้ำชัยครับ ตัวนี้น้ำโชค ตัวนี้ก็ตัวใหญ่นี่ก็ชื่อว่าสายลมครับ ตัวแม่นั่นก็เจ้าคาราบาวครับ ไปครับครับครับ เรียบร้อย ไปครับ วนเลย ไปไป ไปไป ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็หมดส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ